โอเคค่ะ อุปกรณ์ที่ KJ ใช้ในวันนี้นะคะ KJ จะใช้ไหม2สีสีขาวแล้วก็สีเขียว เส้นไหมนะคะ ตัวนี้จะเป็นไหมพรมคอตตอนนะคะ เส้นไหมจะอยู่ที่ประมาณ1 มิลลิเมตรนะคะ KJ จะใช้2เส้น ควบแบบนี้ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ2 มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นเข็มเบอร์ 4/0 กรรไกร เข็มเก็บปลายไหม ตัวคาดลาย แล้วก็ ตัวสายวัดนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ทั้งหมดนะคะ 40 โซ่นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็ถัก X ทั้งหมด 40 หลักนะคะ แล้วก็เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาด ที่ต้องการนะคะ ของ KJ จะอยู่ที่ประมาณ8 เซนติเมตรนะคะ ขนาดก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ส่วนความยาว ก็จะอยู่ประมาณ20หน่อยๆ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไหมพรมที่เพื่อนๆใช้กันด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ ดูแถวต่อไปกันเลยนะคะ เราก็จะถัก X นะคะ วนรอบ ตรงนี้จนมาถึงตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ถักลงไปในทุกๆหลักเลย ประมาณนี้เลย ค่ะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก C นะคะ โดยแทงเข้าไปข้างหลังนะคะ หรือว่า back loop แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ แล้วก็ มาไว้ จากนั้นเราก็จะถัก T นะคะ โดยการ แทงเข้าไปข้างหลังหรือว่า back loop แบบนี้ แบบนี้เลย จากนั้นก็ C แล้วก็ T C แล้วก็ T แล้วก็ C แล้วก็ T เราจะถักแบบนี้นะคะ มันจนมาถึงตรงนี้เลย โอเคค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก C ปิดแบบนี้เลย จากนั้นโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็ ถัก C แบบนี้เลย จากนั้นก็ T แล้วก็ C T C T แล้วก็ C เราจะถักแบบนี้จนรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วเราก็จะได้ลายประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็ ถัก C แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน กลับมา แล้วก็ถัก C แบบนี้ แล้วก็ T C T C เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาด ตามที่เราต้องการเลยค่ะ โอเคค่ะ KJ ก็จะมาทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าแพทเทิร์นมันเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นจาก ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็พลิกชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ พลิกเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนอาจจะสับสนเกี่ยวกับแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ ก็ให้ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้า เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เราจะถัก C ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก T มันจะมีแบบนี้ค่ะ เส้นแบบเนี้ย เราก็จะถัก C ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มาร์กไว้ แบบนี้ จากนั้นถัก T ค่ะ แล้วก็ C มันจะเป็น เส้นแบบนี้ค่ะ นี่คือเราก็ถัก C ลงไป แล้วก็ T C แล้วก็ T C แล้วก็ T แพทเทิร์นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน หลักสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายเราก็จะ พอดีกับตัว C ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นขีดแบบนี้ เราก็จะถัก C ลงไป แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ C ปิดเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะ ตรงที่เรามาร์กไว้ตอนแรกเลย แบบนี้เลย แพทเทิร์นก็เหมือนเดิมโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกชิ้นงาน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อถึงตรงนี้นะคะ KJ ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าเรามาดูขนาดของกระเป๋าก่อนนะคะ ตอนนี้ว่าขนาดประมาณเท่าไหร่ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 14 เซนติเมตรนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบสีเดียวหรือว่า2สีนะคะ แต่ว่า KJ คิดว่า KJ อยากได้ สีขาวนะคะ สีครีมเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ KJ จะเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการเปลี่ยนสีไหม เพื่อนๆต้องแน่ใจว่า ตอนที่เพื่อนๆจบอะค่ะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นแถวสุดท้ายจากข้างใน ก็คืออันนี้แถวสุดท้ายที่จะจบ จากข้างในไม่ใช่ ด้านนอกนะคะ เพราะว่า เราจบจากข้างในแล้วเรามาขึ้นแถวใหม่เป็นข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเก็บปลายไหมได้จากข้างหลังตรงนี้เลย จากด้านในของตัวกระเป๋านะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะ มาดูการเปลี่ยนสีไหม แล้วก็สอดเข็มเข้าไปแล้วดึงไหมสีใหม่ลอดทั้งหมด แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน นี่มันก็จะเป็นด้านนอกตัวกระเป๋าที่เพื่อนๆจะโชว์นะคะ อันนี้คือด้านในเพื่อนๆก็สามารถเก็บปลายไหมด้านในได้นะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเก็บปลายไหมตรงสีเขียวไปด้วยเลยนะคะ ต้น C แล้วก็มาร์กไว้เหมือนเดิมเลย จากนั้นก็ถักที่แพทเทิร์นเดิมเลยค่ะ แค่เปลี่ยนสีไหม C T C แล้วก็ T C แล้วก็ T ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถตัด ปลายไหมได้เลย ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ถักตามปกติเลยค่ะ ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราถักตรงสีขาวนี่มานะคะ ก็จะได้ขนาดประมาณ นี่ค่ะ ประมาณ 4 เซนนะคะ ก็ขนาด จะอยู่ที่ประมาณนี้เลย ก็ขนาดความยาวของ ความสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ 17 เซนครึ่งถึงประมาณ 18 จะประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะมาดู สาย ตัวนี้นะคะ KJ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นแหละ ตัวสายตรงนี้เราจะถักทั้งหมด 2 เส้นนะคะ เดี๋ยวมาดูการ ขึ้นต้นสายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ KJ ก็ไปขึ้นโซ่มาแล้วนะคะ KJ จะถักโซ่ทั้งหมด 70 โซ่นะคะ หลังจากนั้นก็ ถักขึ้นไปอีก 1 โซ่นะคะ เป็น 71 โซ่ หลังจากนั้นเราจะถักแพทเทิร์นเดิมนะคะ C กับ T แต่ว่าเราจะไม่แทงลงแบบนี้ เราจะแทงลงด้านหลัง ด้านหลังแบบนี้นะคะ ในหลักนี้เลย เราจะไม่แทงแบบธรรมดา เราจะแทงด้านหลังตรงนี้ C แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ มาร์กไว้ หลังจากนั้นเราก็ถัก T ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็เราจะไม่แทงช่องนี้นะคะ เราจะแทงข้างหลัง แบบนี้ C T C ก็จะประมาณนี้นะคะ แค่จะถักทั้งหมด 5 แถวนะคะ จะได้ขนาดอยู่ที่ประมาณ นี้เลย ประมาณ 2 เซนครึ่ง นะคะ จากนั้นเราก็จะ ไปเย็บตัวติดกับตัวกระเป๋ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่ง ขนาดของกระเป๋านะคะ KJ จะแบ่งอยู่ที่ประมาณ 7 เซนครึ่งนะคะ ฝั่งละ 7 เซนครึ่ง เราจะแบ่งแบบนี้นะคะ ทั้งข้าง ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนการเย็บนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ว่าจะเย็บไว้ข้างนอกหรือว่าด้านใน ส่วนตัวของ KJ ชอบแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะ ใช้แบบนี้ ก็ได้ เราจะใช้ด้านใน แบบนี้ แบบนี้ก็ดูสวยเหมือนกัน แต่ KJ ชอบแบบนี้มากกว่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะ